ว่าออาอเอ
ท่องเที่ยวพังงาแวะชิมรสชาติความอร่อยที่ร้านป้าสุตรงข้ามสภ.คุระบุรี ร้านป้าสุบริการอาหารตามสั่งปูดำไข่ปูนิ่มปลาทรายทอดขมิ้นปลากระพงทอดน้ำปลาเนื้อปูผัดผงกะหรี่เมี่ยงซีฟู้ดขนมจีนน้ำแกงปูก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเย็นตาโฟทะเลส้มตำรสเด็ดตำปูม้าตำเหลายำแซ่บลาบอิ่มอร่อยกับข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูและอีกหลากหลายเมนูพร้อมบริการรับทำข้าวกล่องร้านป้าสุตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรคุระบุรีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาโดยป้าสุโทรศัพท์ 065 575 0419 และ 061 220 1695
จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรในไข่สุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้ได้รักกันตลอดไป ว่าโอ